ในหัวข้อนี้เราจะมา ลงรายละเอียดในเรื่องเกี่ยวกับ User Role ใน WordPress นะครับผม โดย User Role เนี่ย คืออะไร User Role เกี่ยวกับ ในการสร้าง User ที่ เข้าใช้งานในระบบนะครับ จะมี role ต่างๆนะครับผมอย่างเช่นตอนเราจะเพิ่ม User เข้ามาเนี่ยเราคลิก New Add ตรงนี้นะครับ ที่เมนู Sign User นะครับแล้วก็ New Add นะครับผม พอ New User เนี่ยจะให้ใส่รายละเอียดต่างๆ User เช่น Username จะให้เป็นอะไร อีเมลเขาคืออะไรสองส่วนนี้ จำเป็นต้องใส่นะครับผม ส่วน first name last name เนี่ยเราจะใส่ชื่ออะไรก็ได้ที่เราเข้าใจนะครับผมเว็บไซต์จะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับแล้วก็ password ที่ต้องการนะครับผมโดยปกติเราจะใช้ password ตั้งต้นที่ WordPress ให้มาเนี่ยไปก่อน แล้วก็แล้วแต่ user จะล็อกอินเข้ามา เปลี่ยน password อีกทีก็ได้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะบอกว่าจะให้ส่งอีเมลไปแจ้ง user คนนี้ไหมตามอีเมลที่ระบุไว้ตรงนี้นะครับ ส่วน user role ก็คือตรงส่วนนี้ครับ ว่า จะมีทั้งหมด 5 ระดับ <coughs> นะครับจะมีทั้งหมด 5 ระดับ ก็ เราจะมาดูความแตกต่างของแต่ละระดับตั้งแต่ Administrator Editor Author Contributor แล้วก็ Subscriber นะครับ โดยรายละเอียดเนี่ยผมจะอ้างอิงจากเว็บไซต์ Thai Library นะครับ thailibrary.in.th นะครับในหน้านี้เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็ทาง User Role ต่างๆนะครับผมมีความสำคัญยังไง แล้วก็ ตัวระดับใหญ่สุดของ User ก็คือ Admin นะครับ Administrator นะครับเป็นระดับสูงสุดนะครับ ควบคุมระบบทุกอย่างในเว็บไซต์นะครับผม ก็ เหมาะสำหรับ คนที่มีความเข้าใจในระบบที่ดีนะครับผม แอดมินจะทำได้ทุกอย่างนะครับก็คือตั้งค่าระบบทั้งหมดนะครับ ในการเพิ่มลบปลั๊กอิน นะครับผมในการสร้าง User คนใหม่ลบ User ออกก็ได้นะครับหรือว่าการใช้ธีมเปลี่ยนธีมต่างๆนะครับผมแล้วก็การอัปเดตปลั๊กอินตั้งค่าปลั๊กอินต่างๆเนี่ย สิทธิ์อยู่ที่แอดมินทั้งหมดนะครับผม โอเคตัวต่อไปก็คือ ตัว Editor นะครับ Editor นี่เป็น User ระดับรองจาก Administrator ลงมานะครับก็ แต่สิทธิ์ในการควบคุมจะหายไปหลายอย่างนะครับเมนูจัดการต่างๆเนี่ยก็จะ หายไปนะครับไม่สามารถทำได้นะครับผม ก็เมนูที่หายไปอย่างเช่นเมนูจัดการธีมจัดการ ปลั๊กอินนะครับผม จัดการ User คนอื่นๆนะครับเรื่อง Setting สิ่งสำคัญต่างๆของเว็บไซต์นะครับแล้วก็ ไม่สามารถ import export ข้อมูลต่างๆจากเว็บไซต์ได้นะครับผม และสิ่งที่ editor ทำได้คืออะไร สิ่งที่ editor ทำได้ก็คือเป็นสิทธิ์ในการ แก้ไขคอนเทนต์ทั้งหมดของเว็บนะครับ เพิ่มลด คอนเทนต์ทั้งหมดนะครับผม ทั้งของตัวเองแล้วก็ของผู้อื่นได้ด้วยนะครับผมดูแลคอนเทนต์ทั้งหมดของเว็บนะครับ แล้วก็ สามารถจัดการ category ได้นะครับ แก้ไข category เพิ่มได้ลบได้นะครับ อันนี้ สิทธิ์ของ Editor นะครับ สิทธิ์ต่อไปคือ User ระดับ Author นะครับ ก็ Author เป็น User ระดับรองจาก Editor ลงมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ มีสิทธิ์ในการเขียนบทความนะครับ เพิ่มลดแก้ไข ได้นะครับผม แต่ที่ทำไม่ได้ก็คือไม่สามารถเพิ่ม Category เองได้นะครับ ต้องให้ Editor หรือ Administrator เนี่ยเป็นผู้เพิ่มให้นะครับผม แต่ว่าในการจัดการแท็กก็ยังสามารถทำได้อยู่นะครับ Category ไม่ได้เท่านั้นนะครับ โอเค ของ Author นี่จะทำได้เฉพาะของตัวเองนะครับผมไม่สามารถไปจัดการของผู้อื่นได้นะครับ ส่วน Contributor นะครับเป็น User ระดับรองจาก Author นะเหมือน คล้ายๆกับ ผู้ฝึกหัดเขียนบทความนะครับ ต้องคือบทความที่สร้างมาต้องได้รับการตรวจสอบก่อนนะครับผม ก็ <coughs> มีสิทธิ์เขียนบทความเพิ่มลดแก้ไขเฉพาะของตัวเองเท่านั้นนะครับผม แต่ไม่สามารถ publish บทความขึ้นได้เลยนะครับผม ต้องส่งบทความให้ Editor Review หรือ Administrator Review ก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะ Publish ได้นะครับผม การแก้ไขนะครับ ถ้าการแก้ไขก็จะต้องถูกรีวิวอีกรอบเช่นกันนะครับผม แล้วก็ Category ก็ทำไม่ได้นะครับ แก้ไข Category ไม่ได้นะครับ แล้วก็ในส่วน การ Publish เนี่ยจะไม่มีปุ่ม Publish ให้ใช้นะครับ ก็จะมีแต่ Submit ไปรีวิวเท่านั้นนะครับผม ส่วน Publish จะเป็นส่วนของ Editor กับ Administrator เป็นผู้จัดการให้นะครับ User ระดับสุดท้ายคือ Subscriber นะครับ ก็คือไม่มีสิทธิ์จัดการใดๆนะครับ อันนี้เป็น User ระดับอาจจะสมัครมา Register เว็บไซต์มาเป็นคนนอกหรือ Register เว็บไซต์เพื่อ รอรับข่าวสารของเว็บไซต์เท่านั้นนะครับ ไม่ได้มาดำเนินการเรื่องเนื้อหาเว็บนะครับผม แล้วก็สามารถ แก้ไขได้เฉพาะ โปรไฟล์ของตัวเองเท่านั้นครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ระดับ User Role พื้นฐานของ WordPress ที่มีให้นะครับ ทั้งนี้ถ้าเราลงปลั๊กอินเสริมความสามารถอื่น ก็อาจจะมี User Role เพิ่มได้นะครับ แล้วแต่ ปลั๊กอินเสริม จะกำหนดมาอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ทั้งหมดประมาณนี้ครับ